สวัสดีท่านผู้ชม <laughs> นั่งสบายสบายกินท้องมัทุระมื้อนี่ <laughs> ให้มาหน้ามาหาอยากให้กิน ตามภาษา คนบ้านๆนี่ละแต่มีใจมักทั้งการเมือง บ่ฮู้ดอกโสกันม่วน เบิ่งข่าวแล้วก็มาโสกันโสกันแล้วก็เถียงกัน เถียงกันแล้วก็แยกย้ายกัน บุญก็มาพ้อกันก็โสอีกคือเก่าล่ะซุ่ม <laughs> ซุ่มมักการเมือง ซุ่มมักเหล้าก็ไปเหล้าซุ่มมักไก่ก็ไปไก่อะซุ่มมักผู้สาวก็ไปคุยกันกลุ่มไผกลุ่มมันอยู่ตัวแนวนี้ <laughs> โอ้ย เบิ่งข่าวแล้วเพียงใดยุ่งบ่ เฮาเบิ่งข่าวนี่เฮาเบิ่งบ่จริงเนาะ ทุกข่าวเฮาฟังคือว่าบ่จริงเด้ เบื้องลึกแล้วบ่ฮู้ดอกเฮา มันลึกส่ำใดตื้นส่ำใด เฮาเบิ่งก็โสกันไปตามข่าว ข่าวฝ่ายหนึ่งก็ เว้ามาจั่งซี้ ข่าวฝ่ายหนึ่งก็เว้าไปจั่งซั้น สื่อมวลชนผู้เว้าตรงศีลนี่ จักสิเชื่อคำผู้ใด เบิ่งใดก็ เบิ่งบ่ออกจากทางข่าวก็ได้ เอาฟังไปเรื่อยฟังไปมาโสกันม่วนบ่จะไปซีเรียสนำมัน <laughs> ให้มันยากนำเพิ่นเฮาอย่ายากนำเพิ่น มีหยังก็เบิ่งไปฟังไป บัดนี้พ่อใหญ่โสกันเรื่องว่า คุณหยังเกาะ หัวหน้าพรรค ก้าวไกลแต่เก่าเห็นไหม เพิ่นว่าอีก10 ปีสิเป็นนายกที่ดีเพิ่นของประเทศไทยเพิ่นว่า โอ้ยอย่าวางซั่นเนาะพ่อใหญ่ว่า นายกไทยดีเบิดทุกคนผ่านมาบ่มีผู้ดีจักคนดอก ดีหมดดีจนบ่ได้เป็นนายกพุ่นล่ะ ดีแล้วแต่เหตุการณ์ แล้วจังหวะ มันก็เป็นนำจังหวะที่ดีบ่ดีก็ มันเบิ่งยาก การเมืองนี่เอาชนะห้าห้านกัน <laughs> ไม่ได้คิดนำประเทศไทยดอก คิดนำแต่ผลประโยชน์ สู้ในการเมือง ว่าในของมีอำนาจในของมีประโยชน์ ในของที่มาหาบริหารประเทศ <laughs> บริหารงบประมาณ <laughs> พ่อใหญ่ว่ามีเท่านั้นแล้ว ในของมีอำนาจมาบริหารประเทศได้ได้บริหารงบประมาณ ตามหมู่พระเยซูกันว่า อันเรื่องดีดีทุกคนนั่นล่ะ เพราะเป็นนายกบ่คือบ่ทุกคนก็ได้เป็น คันบ่ได้เป็นบ่คือคนดอก เป็นเขาแล้วคือหมดนั่นล่ะ เห็นบ่หมอลำ อุดหูดอีหีดแต่งตัวแพร่ผูกหัว ทุเหลี่ยมยาบๆเขางามหมดทุกคน จักดำจักแหล่ขึ้นฮ้านแล้วมาเนี่ย งามโลด ผู้สาวแตกจน <laughs> จักจ่อยจักแหล่ แต่งตัวเขาแล้วมันคือโลดหมอลำคือกัน ใส่ชุดเหลี่ยมผ้าผูกหัวฟ้อนแอ๊บฟ้อนแอ๊บแล้วนั่นล่ะ เพิ่นแสดงคือ แต่งตัวคือ คือหมด สิว่าบ่คือเพิ่นก็สร้าง สิอ้วนสิเตี้ยสิดำสิแลแต่งตัวเขาแล้วคือหมด นายกคือกัน ได้ตำแหน่งแล้วก็บริหารแล้วก็คือคน อันว่าอีก 10 ปีนี่เป็นนายกที่ดีของประเทศไทยน่ะ หมู่พระเยซูก็ว่าบ่ได้เป็นนายกที่ดีได้คน พ่อใหญ่ตู่นายกเก่าก็ว่ามันสุดซาดล่ะ อำนาจมีปึ๊ด เฮ็ดดีหมดคู่แนว เพิ่นก็เลยเป็นนายกของประเทศไทยบ่ คนก็ว่าเป็นที่ดีอยู่ <coughs> แต่ว่าเป็นหยังบ้านเมืองจึงวุ่นวาย จึงเดินขบวน จึงหยังห้ำหั่นกัน โอ้ อุตลุด แฮ่งเดือดคัก เพิ่นก็เป็นนายกของประเทศไทยที่ดีบ่ได้คือกัน ขนาดเพิ่นอยู่ กฎหมายอำนาจยังอยู่นำเพิ่นหมด เพิ่นก็เป็นที่ดีบ่ได้คือกัน เพิ่นเป็นที่ดีอยู่ แต่ฝ่ายหนึ่งว่าบ่ดี ด่ากันค่ะ โอ้ย เอางึดเนาะ คนไทยซุมื้อนี่เป็นหยังจึงบ่นับถือกัน ไอ้น้อยแน่ก็ด่าผู้เฒ่าด่าผู้ใหญ่ ว่ากูว่ามึงว่านั่นว่านี่หมด โอ้ คนซุมื้อนี้บ่เคารพยำเกรงกัน นักการเมืองแต่ก่อนนี่ สมัยพ่อใหญ่ฟังวิทยุบ่เห็นหน้าไผดอก เว้นดูไผคนดอก ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนี่ ฝ่ายค้านนี่ เบ้ย เฮ้ย คือพ่อ จ่าสิบเอกทรงธรรม ปันนาดี เบ้ย เสียงน้อย โต้ดิ โต้ในเนื้อหา โต้ในความจริง เว้าสุภาพ บ่คือซุมื้อในสภาก็บ่สุภาพ พ่อใหญ่แค้วนรปติ บุ้ย เสียงใหญ่ เพิ่นเว้าคือม่วนจัง พ่อใหญ่แค้ว อยู่ฝ่ายค้านตะกี้ เบ้ย เสียงเว้าเสียงใหญ่ แห่งสุดยอดดวงใจพ่อใหญ่นายกเนี่ย พ่อใหญ่นายกคึกฤทธิ์เสียงใหญ่ยังข่วงเลย เบ้ย อดีตนายกพ่อใหญ่เสนี ปราโมทย์คือกัน เว้าม่วน เสียงข่วง เสียงดีเว้า บ่ด่ากันคักปานนี้ดอก สุภาพเรียบร้อย เคารพกันอยู่ บ่ว่ากันคือคู่มื้อนี้ ว่าคู่มื้อนี้เว้ากัน โอ้ คันบอกคือบ้านเฮาเนี่ย กายทางมาถามกันพุ้นล่ะ เห็นหน้าบ่เอิ้นกินเหล้าพุ้นล่ะ เรื่องจริงนี่จริงบ่จริงว่าก็ทำท่าเว้าซื่อเด้อบุ นั่นมันก็ไปหากันคือเก่าเด้อบุ <laughs> สากหลังก็ถือกันคือเก่าน่ะ คือเฮาบ่ฮู้ดอก เฮาเบิ่งแต่ข่าว เพิ่นตัด เพิ่นแสดงคือละครนี่เด้อบุ แสดงคือหนังคือหมอลำนี่เด้อบุ เบื้องลึกเบื้องหลังเพิ่นเฮาสิว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นไอ้ถือกัน เฮาทำความรู้จักเบื้องลึกก็ได้ โอ้ ฟังข่าว สว คุมื้อกัน ลึกตื้นบางหนาจั่งใดก็บ่ เฮาก็บ่ฮู้ดอก เฮาเบิ่งไปตามเนื้อข่าว เบิ่งฝ่ายหนึ่งสิเอาฝ่ายหนึ่งติดคุก เบิ่งฝ่ายหนึ่งเว้าไปบ่คือแบบที่จ่วยลุยซะ <laughs> คือเอาผิดบ่ได้นี่ <laughs> ฝ่ายหนึ่งเว้าขึ้น ความผิดอยู่ห่างไกล ฟังแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งสิเข้าคุกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ เว้าขึ้น กฎหมายเตรียมขับเข้าคุกอย่างเดียว <laughs> อีกฝ่ายหนึ่งเว้านี่ ป๊าโธ่ เป็นเงินคือความกันอีก 10 ปีก็บ่แล้ว <laughs> มันฟ้องกัน เอากันได้ 10 ปีก็แล้ว ตายเฮียกันนะ คนผู้ไปยื่น บ่แล้วดอก การเมืองไทยบ่ซั่นนี่ ผู้มีอำนาจได้สิเอาอย่างเดียว จะคุมอำนาจ โอ้ เป็นซี่ของการเมืองเนาะ ได้สิเอาเปรียบ เอารัดเอาเปรียบกัน มีช่องทางสิเอาเปรียบได้ เอาหมด กฎหมายเป็นแล้ว กฎหมาย กฎหมายก็เป็นกฎหมายแหละ กฎหมายเพิ่นเฮ็ดมาก็ว่าเฮ็ดดีอยู่นั่นล่ะ พวกกฎหมายก็ว่ามัน <laughs> ลูกหลานพ่อใหญ่ศรีต้องใส่คือกันแหละ ยุคใดออกกฎหมายว่าสิได้เปรียบผู้คักก็ เอา พ่อใหญ่ทักษิณเคยออกกฎหมายเทื่อบ่ บ่ได้ออกจักเทื่อ บ่เคยเห็น ตอนเพิ่นอยู่บ่ได้เฮ็ดธรรมนูญจักเทื่อ คือเลือกตั้งมาทุกครั้งแหละ เพิ่นก็สู้มาทุกครั้งอยู่ บ่ได้จักเทื่อ ซุมมีโอกาสเฮ็ดธรรมนูญว่าสิเอาเปรียบผู้คักล่ะ สุดสั้นล่ะ วางแผนนี่เบิดล่ะ เลือกตั้งแล้วก็บ่สู้จักเทื่อคือเขา ก็ผู้เลือกเป็นผู้ข่อยอยู่บ้านพี่เนาะ เลือกไผบ่เลือกไผ ซุมเสียงส่วนหลายพี่เนาะ โอ้ งึดคือกันแหละว่าคนไทยนี่เป็นคือหยังแต่สิเอาเปรียบกันแต่ว่า เพิ่นว่าสิเป็นนายกที่ดี เอ้า เขามา หัวหน้าพิธาว่าสิเอาเป็นนายกคนที่ดี คนที่ดีของประเทศ เป็นได้ หมู่พระเยซูกันแล้วว่าเป็นได้ เลือกตั้งชนะมา แต่เปลี่ยนโลด นายกที่ดีของประเทศ ความคิดเพิ่นว่า แต่ว่าหมู่พระเยซูกันว่า ตั้งชนะมา เอา ถือว่าตั้งรัฐบาลเอา ทีมอยู่ของพรรคของเจ้านายกเจ้าคน แล้วนายกยังสั่งให้เอา ให้เป็นผู้แทนซื่อๆ ใครเป็นนายกที่ดีของประเทศนี่ ให้เอาซุมผู้ละ ซุมเลือกตั้งบ่ชนะอัน ซุมบ่กล้าลงเลือกตั้ง ซุมบ่ <laughs> คือเบื่อ ฝ่ายผู้เข้ามา เป็นรัฐบาลโลด เรียบร้อยวุฒ นายกที่ดีของประเทศได้โลด ใครเอาซุมฝ่ายหนึ่งมาเป็นรัฐบาลนำ ผู้ใดไอ ผู้ใดจาม ผู้ใดหน้าบูดหน้าเบี้ยว ผู้ใดบึ้ง ผู้ใดส่งบ่คือบ่เอานำมันน่ะ ขัดแย้งกันน่ะ เอาเป็นรัฐบาลร่วมโลด จักเป็นหยังเพิ่นเป็น ยังให้เพิ่นให้ เพิ่นต้องการหยังให้เพิ่นหมด สิหาผู้ใดไอผู้ใดจามบ่มีดอก อันซุมเว้านี่มีแต่อยากมีอำนาจหมดนั่นล่ะ อยากให้ฝ่ายของมีอำนาจ อยากให้ฝ่ายของมาบริหาร ฝ่ายของก็มี ฝ่ายของมีผลประโยชน์นำ เสียโลดน่ะ ว่านี่ <laughs> เจ้าของก็เป็นไปซื่อหมู่เป็นซั่นละ ให้สู้แล้วมาอุ้มสู้ให้เป็นนายกที่ดีของประเทศ เปลี่ยนได้โลด เพราะว่าฝ่ายเสียงส่วนใหญ่เขาเจ้าบ่มาด่ามานี่ก็ดอก เขาเจ้าอยู่ไปตามอัตภาพนั่นล่ะ ฮอดยามนั้นก็เลือกตั้งใหม่คือเก่าล่ะ นักการเมืองบ่โวยวายกัน <laughs> หั่นละ เอาไปร่วมโลด เอาฝ่ายหน้ามาอยู่นำ นายกที่ดีของประเทศได้เป็นโลด ฝ่ายอื่นบ่มีผู้ใดเก่งคือฝ่ายนั้นดอก ที่เอาเจ้า ที่สิว่าเจ้านายกที่ดี ที่สิเป็นนายกที่ดี อยู่กับฝ่ายนั้นล่ะ ถ้าเจ้าเอาส่วนมาอยู่นำเบิดคู่คนนั่น <laughs> อยู่ 100 ปีก็อยู่ได้ <laughs> แต่ฝ่ายนั้น